เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
ช่วงนี้อย่างที่บอกไว้ว่าดูเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอน เพราะวงการบันเทิงไทยวงการบันเทิงไทย ยังไงก็ต้องมีความร้อนแรงเกิดขึ้น เรื่องของคุณเอเนี่ยบอกว่าแซ่บมากเลยใช่ไหม
แซ่บมากกรณีคุณพ่อคุณแม่ของไวท์ณวัชร์นะคะที่ถูกคู่กรณีทำร้ายร่างกายเกิดจากเหตุการณ์ขับรถบนท้องถนนนี่แหละ
อืม ค่ะ
ก็ไม่รู้ไปกระทบกระทั่งอะไรกันนักหนานะคะ
ค่ะ
ถึงกับต้องทำร้ายร่างกายกันอย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันแล้ว
อืม
เมื่อวานเราก็เล่าไปคร่าวๆนะคะ กับกรณีที่คุณพ่อของน้องไวท์เนี่ย
ค่ะ
ไปซื้อไก่ทอดแล้วก็ออกมาจากปั๊มน้ำมัน คู่กรณีเนี่ยหักหัวรถออกมาเลย
โอ
ก็แล้วก็ไม่ได้บีบแตรอะไรใส่กันนะ
้
คุณพ่อเองบอกว่าไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร พอมาถึงถนนใหญ่ก่อนลงอุโมงค์พระรามห้าคู่กรณีขับรถมาจี้ท้ายค่ะ คุณพ่อเขาพยายามขับหนีแล้วก็เบรกเพื่อให้เขานำหน้าไป แต่เขาเนี่ย เบี่ยงขวามาตัดหน้าแล้วก็เบรกเพื่อให้พยายามจะชนท้าย แล้วปรากฏว่าพอลงมาเจอกันแบบนี้ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันอย่างที่เราทราบนะคะว่าคุณพ่อเองเนี่ยถูกตีที่ศีรษะเหมือนอะไรสักอย่างแข็งๆมาตี
อื ม
ส่วนคุณแม่ถูกคู่กรณีตบหน้าด้วย
โอ้โห
อันนี้มันเจ็บจี๊ดมากในหัวใจของคนเป็นลูกนะ เพราะคุณแม่เป็นผู้หญิงทำไมผู้ชายคนนั้นมาทำคุณแม่น้องเขาได้อย่างนั้น
ใช่ ค่ะ
น้องไว้เขาว่าไว้ค่ะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ย ก็ไปแจ้งหงแจ้งความอะไรเรียบร้อยนะคะ ทนายความเองบอกว่าคู่กรณีเนี่ยมีหลายฐานความผิด
นี่ไง
นะ
นี่คือกรณีเก่านะคุณผู้ชม
ก็อันนี้เรื่องเก่าเรื่องเก่าเดี๋ยวจะย้อนให้ฟัง
ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าในส่วนของคุณ ไพศาลเรืองฤทธิ์ซึ่งเป็นทนายความเนี่ยบอกว่าคู่กรณีมีหลายฐานความผิดมีทั้งเรื่องการข่มขู่คุกคามทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
เพราะว่าอะไร ไปดึงกุญแจรถแล้วก็โยนทิ้งไปคว้ากระเป๋าของคุณแม่น้องไว้แล้วก็โยนลงไปจากสะพานด้วยนะคะข้าวของก็ตกลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อ้าว นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมอือหืออือหือ
เนี่ย คือกระเป๋าเนี่ยไม่หล่นแต่ของบางอย่างในกระเป๋าเนี่ยร่วงลงไปจากสะพานแล้วอืม
นั่น โอ้โห
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำร้ายร่างกายดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนจากผลทางการแพทย์แต่ก็มีข้อหาหนักอยู่อาจจะได้ข้อหาใหญ่ไปด้วยเท่าที่ทราบจากข่าวคือฝั่งคู่กรณีมีประวัติการรักษาตัวทางสุขภาพจิตแต่ตอนเกิดเหตุก็เห็นว่ายังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะแล้วก็เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วเมื่อหลายปีเอ่อเมื่อปีก่อนนะคะ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะทางทนายความบอกว่าอยากให้ผู้ปกครองของคู่กรณีนำลูกชายไปดูแลรักษาไม่อยากให้มาก่อเหตุแบบนี้อีก
อืม
ซึ่งผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะพอสืบสาวราวเรื่องไปปรากฏว่าอย่างที่บอกมีประวัติเคยทำร้ายร่างกายคนอื่นมาก่อนหน้านี้สองปีที่ผ่านมาทำร้ายร่างกายพนักงานขายโทรศัพท์กลางห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวจะให้ดูภาพแล้วปรากฏว่าเป็นข่าวดังเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยก็อย่างที่เขากล่าวอ้างแหละว่าเขาเนี่ยเป็นลูกคนดัง
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นลูกของผู้พิพากษาระดับสูงในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม
ค่ะ
ในฝั่งของผู้กำกับการสภ.บางกรวยนะคะพันตำรวจเอกศิวัฒน์ศรีวิชัยบอกว่าทราบชื่อผู้ครอบครองรถโตโยต้าคัมรี่สีฟ้าคันนี้แล้วนะคะเป็นผู้หญิงชื่อว่านางพนารัตน์เดี๋ยวเบื้องต้นจะต้องออกหมายเรียกให้มาพบเพื่อสอบปากคำแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้มาให้ปากคำแต่อย่างใดแต่คืบหน้าเนี่ยมันมีแน่นอนค่ะ
อืม คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเหตุการณ์เนี่ยนะโอ้โหมันระอุมากๆเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้ไปออกรายการเนาะฝั่งครอบครัวของน้องไว้เนี่ยได้ไปออกรายการรายการหนึ่งนะคุณผู้ชมขาหลังจากนั้นเนี่ยก็คู่กรณีเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาใช้ข้อความต่างๆนานาเนี่ยก็คือบอกว่าอย่าคิดว่าเป็นดารานะแล้วจะทำอะไรก็ได้คือในความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องดูนะคุณผู้ชมขาว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดดูจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพลเมืองดีได้ถ่ายไว้นะรวมไปถึงในส่วนของกรณีต่างๆการทำแบบนี้มันเกินเกินไปหรือเปล่า
อืม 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 อืม
อยู่ดีๆหยิบกระเป๋าเขาแล้วเหวี่ยง
เออคือคือแค่เจรจากันแล้วทำร้ายร่างกายเขาก็พอทนอยู่แล้วนะคะแต่ถึงกับเดินมาที่รถมาดึงกุญแจออกจากรถแล้วเหวี่ยงทิ้งมาคว้ากระเป๋าฝั่งคุณแม่แล้วก็โยนทิ้งเนี่ยมันทำให้เสียทรัพย์นะไปลุกลานเขามากเกินไป
อ่ะ ค่ะ ใช่ จริง จริงคือชนกันก็เคลียร์กันสิอ่ะในกรณีนะคุณผู้ชมขาอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้บนท้องถนนอยู่แล้ว
เออเราไม่ได้ใช้ถนนคนเดียวในโลกใบ่นี้
ใช อ่ะอาจจะชนกันก็เคลียร์กันจบถูกไหมหมายความว่า
หรือถามกันไปเลยว่าเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าคุณเบียดนะ
อ่ะ
หรืออะไรหรือปาดผมหรือเปล่าก็คุยกันดีๆก่อนก็ได้
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยการใช้รถบนถนนเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญมากๆสติสัมปชัญญะในการขับรถเราก็ต้องมีสติอยู่แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุสิ่งที่ควรทำเลยหนึ่งโทรแจ้งประกันรถยนต์ยี่ห้อที่เราทำนะไม่ใช่โทรไปยี่ห้ออื่นไม่ได้นะคุณผู้ชมต้องประกันรถที่เราทำหลังจากนั้นเนี่ยให้ประกันเขาเคลียร์กัน
อืม เขาจะดูออกอืม
หรืออ่ะเราขยับรถมาแอบหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยขวางการจราจรเขาและการเคลียร์กันแบบนี้เนี่ยเคลียร์กันตัวต่อตัวเนี่ยบางทีมันก็เกิดบันดาลโทสะกันขึ้นมาทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาแต่การทะเลาะเบาะแว้งคุณอย่าไปทำลายข้าวของเขา
อืม
อย่าทำให้คนอื่นต้องเสียทรัพย์รวมไปถึงห้ามทำร้ายร่างกายเพราะมันจะไม่ใช่แค่คดีขับรถหรือว่าอุบัติเหตุบนถนนแล้วจะเป็นคดีทำร้ายร่างกายจะเป็นคดีทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์และทำให้เสียขวัญและคดีอื่นๆอีกมากมาย
อืม เออและที่สำคัญเนี่ยนะคะที่บอกว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าถ้าคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตทางครอบครัวก็ควรจะต้องดูแลเอาเขาไปรักษาและไม่ควรปล่อยให้เขาออกมาใช้รถใช้ถนนแบบนี้เพราะมันอันตรายถ้าเกิดว่าเขาเกิด
ค่ะ อืม
ขาดสติขึ้นมากระทันหันขับรถ
ค่ะ
คือคือตัวเขาเองเขาก็อันตรายนะ
ใช่ และการหงายการ์ดว่าเป็นผู้ป่วยนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้เลยว่าสังคมเนี่ยให้อภัยแหละแต่ว่าการที่รู้ตัวเองว่าเป็นผู้ป่วยเนี่ยนะก็ไม่ควรที่จะขับรถบนท้องถนนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคุณอาจจะเกิดสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นก็เป็นได้ต่อให้คุณเป็นลูกคนใหญ่คนโตแล้วยังไงคะ
ค่ะ อืม
อ่ะกฎหมายมีไว้ทำไมคะในสิ่งนี้คือต้องคิดกันให้ดีนะคุณผู้ชมคะคนใหญ่คนโตและถ้าทำผิดจริงก็สามารถเข้าคุกได้นะคะ